สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทางบ้านพี่ยูเช่นกันนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋างวดประจำวันที่ 23 นะคะ วันเสาร์เนาะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 22 กันก่อนนะคะ วันที่ 22 นะคะ นอยเฉพาะกิจออก 4 6 8 นะคะ 4 6 8 ตารางเนาะ 4 มา 6 มา 8 มานะคะ 68 86 แอดไม่มีเนาะ แต่ว่าตารางแตก 3 ตัวนะคะ ส่วนล่าง 64 นะคะ ดูหลัก 4 แอดดึงออกมามี 64 มาตารางนะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้เข้าตารางนะคะ พิเศษนะคะ 494 94 มาอีกนะคะ พี่น้องจ๋า แล้วก็ล่าง 07 เนาะ 0 มา 7 มานะคะ ดูหลัก 0 แอดไม่ได้ดึง 07 ออกมา ตารางปังทุกวันเลยนะคะ พี่น้องจ๋า แอดถึงให้จับในตารางเนาะ เดี๋ยวแอดจะ ปรับสูตรใหม่อยู่ ตัวเด่นจะขีดไว้ให้เอาเนาะ แอดก็จะจับตามตารางไปเลยนะคะ เหมือนเดิมเนาะ อันนี้มาลองแบบนี้แล้วไม่โอเคนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวไว้วันหน้าก่อนแล้วกัน ปกตินะคะ 0 3 9 0 มา 3 มา 9 มานะคะ ตารางเข้า 3 ตัวอีกนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง 57 แอดหลุดไปเนาะ เพราะว่าแอดไม่มี 5 นะคะ VIP 631 631 แอดก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่าง 32 เนาะ 32 แอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะ ใน VIP หลุดนะคะ มัดรวมแอดหลุดหมดเลยเหรอ วันนี้แอดมาเฉพาะตารางนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยเนาะ ตัวเด่นก็4 กับ 0 ที่แอดดึงออกมานะคะ 4 มาเยอะมากเลยเนาะ 0 ก็มานะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยเนาะ ไปเข้าตารางทั้งหมดเลยนะคะ ไปกันต่อนะคะ วันที่ 23 ตารางเด่นนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นกันเนาะ ตารางตัวเด่นนะคะแอดก็จะมี 5 2 7 1 8 0 นะคะ 1 8 0แต่ถ้าใครชอบ 4 ใส่ 4 เข้าไปด้วยเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าแอดคำนวณออกมา 4 ก็มีเนาะ สำหรับตัวที่แอดจับคู่นะคะ 05 15 52 นะคะ 75 นะคะถ้าใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ สามารถจับในตารางกำลังวันนะคะ 3 ตัวก็เช่นกันเนาะแอดก็ย้ำแบบนี้เสมอนะคะ 20 24 27 28 นะคะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูชุดกันเนาะสำหรับในชุดกัน ชุดกันก็จะมี 80 38 นะคะ 10 71 เนาะ ส่วนการเบิ้ลนะคะวันนี้มีการเบิ้ลมาจะดูหลายตัวเลยนะคะ การเบิ้ลไปที่ 22 แล้วก็ 77 11วันนี้การเบิ้ลเยอะหน่อยนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนนะคะแนวทางหลายตัวก็ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะเลือกตัวที่ชอบนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นก็จะมี 05 52 24 28 80 71แล้วก็การเบิ้ลแอดชอบ 22 นะคะถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดู ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ